วิธีการใช้ชุดตรวจโควิดแบบตรวจหาแอนติเจนด้วยตนเองจากสารคัดหลั่งในโพรงจมูกมีดังนี้ ในชุดตรวจประกอบไปด้วย ตลับทดสอบ ก้านสำลี หลอดใส่น้ำยาสกัด ฝาหลอดหยด เอกสารกำกับชุดตรวจ และขั้นตอนการตรวจ โปรดตรวจสอบวันหมดอายุ ข้อสำคัญ ควรอ่านและทำความเข้าใจคู่มือการใช้งานชุดตรวจโดยละเอียด ทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ที่จะตรวจ และล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ก่อนทำการตรวจ จากนั้นนำอุปกรณ์ออกมาจากกล่อง เตรียมนาฬิกาและถุงพลาสติกไว้สำหรับทิ้งชุดตรวจหลังการใช้งาน อย่าเพิ่งฉีกซองที่บรรจุตลับทดสอบ จนกว่าจะเริ่มการทำการตรวจ วิธีการตรวจ 1. เปิดฝาหลอดน้ำยาสกัด และวางพักไว้ที่ช่องวางหลอดด้านหลังกล่อง จากนั้นเปิดซอง นำก้านสำลีออกมาโดยเปิดจากด้านที่เป็นก้าน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้มือสัมผัสกับส่วนที่เป็นสำลี 2. สอดก้านด้านที่มีสำลีเข้าไปในโพรงจมูก ให้ลึกประมาณ 1 นิ้ว และหมุนเบาๆ 5-10 รอบ หรืออย่างน้อย 15 วินาที จากนั้นเปลี่ยนข้างและทำซ้ำขั้นตอนเดิม โดยใช้ก้านสำลีเดิมจนครบทั้งสองข้าง พยายามอย่าให้มีน้ำมูกติดก้านสำลีมากจนเกินไป 3. ใส่ก้านด้านที่มีสำลีลงในหลอดน้ำยาสกัด หมุนวนและบีบด้านล่างหลอดเป็นเวลา 10-15 วินาที เพื่อให้สารคัดหลั่งสัมผัสกับน้ำยาให้ได้มากที่สุด จากนั้นปิดหลอดด้วยฝาหลอดหยด 4. ฉีกตลับทดสอบออกจากซอง หมุนจุกปลายหลอดหยดออก จากนั้นคว่ำหลอดและหยดน้ำยาสกัดจำนวน 3 หยดลงในช่อง S ที่ตลับทดสอบ จับเวลาอ่านผลภายใน 15 นาทีทันที โดยห้ามอ่านผลเกินกว่า 20 นาที วิธีการอ่านผลตรวจบนตลับทดสอบ จะมีตำแหน่งแถบสีอ่านผลระบุตัวอักษร C และ T หากมีแถบสีม่วงอมแดงปรากฏขึ้น2แถบ ทั้ง C และ T ไม่ว่าสีจะเข้มหรือจางในตลับทดสอบ แสดงผลเป็นบวกหรือ positive หมายถึงพบเชื้อ หรือหากมีแถบสีม่วงอมแดงปรากฏขึ้นเพียง1แถบที่ตำแหน่งตัวอักษรตัว C แสดงผลเป็นลบหรือ negative หมายถึงไม่พบเชื้อ แต่หากไม่ปรากฏแถบสีใดๆ หรือปรากฏแถบสีตำแหน่งตัวอักษร T อย่างเดียว แสดงว่าไม่สามารถแปลผลได้ หมายถึงให้ทำการทดสอบด้วยชุดตรวจชุดใหม่อีกครั้ง วิธีการทิ้งชุดตรวจและอุปกรณ์ที่ใช้แล้ว การทำลายของเสียหรือสารอันตรายที่เกิดจากการตรวจ โดยทำการเปิดฝาหลอดหยดออก และเติมน้ำยาฆ่าเชื้อ หรือน้ำยาล้างจาน หรือผงซักฟอกลงไป และให้ปิดฝาไว้เหมือนเดิม จากนั้นทิ้งหลอดใส่น้ำยาสกัด ชุดทดสอบ และอุปกรณ์ทดสอบอื่น ๆ ลงในถุงพลาสติก เติมน้ำยาฆ่าเชื้อ หรือน้ำยาล้างจาน หรือผงซักฟอกลงไป และมัดปากถุงให้มิดชิด พร้อมทั้งเขียนหน้าถุงว่าชุดตรวจโควิด-19 และทิ้งรวมกับขยะอื่น นอกจากนี้หากมีถังขยะสีแดงใกล้กับจุดที่ท่านใช้ชุดตรวจ ให้ทิ้งลงในถังขยะสีแดง เพื่อความปลอดภัย อย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังการตรวจนะคะ